มาลึกมาลึกค่ะ
เพื่อนเขาประกงมายับ
เห็นไหมคะ เขียนว่าอะไร
ไม่ได้มานี้มาปะ
นี่นะคะ ธรรมชาติชายเลนเลน
สนามอะไรอ่ะยิงปืนเหรอ
ห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ
ใครจะไปจับ
ไปจ้า สนามยิงปืนค่ายพระรามหกอ้าว
ค่ายพระราม
เข้าไหนอันนี้มันสองร้อยเมตรอ่ะไอ้ที่ป่าสวยๆอ่ะที่ต้องใช้โดรนบินอ่ะ
นี่มั้ง
โน่นมั้งตามรถคนเก่ง
ค่ายสิ่งแวดล้อมนานาชาตินี่มั้ง อุทยาน
รถไปน่ะนะ
สอง
เนี่ยของ
ทางเดินธรรมชาติชายเลนนะจ๊ะ
นู่นมันลึกอยู่นู่น
มาลึกปิดก็ไม่มีผลจ้ะ ซ้าย
ตรง
สายอะไรอ่ะเนี่ย
ตรงตรง
อ้าว
อะไรวะ
ก็ป้ายมันชี้ไปทางซ้ายอะ
อะไรนี่อะไรอ่ะ
อะไร
ตามป่าไป
เลาะป่าไปมั้ง ให้เดินไป
บ้านนกไหน
ห้ามนำรถเข้ามานะคะ อะไรอย่างเงี้ย
ไหนอะสะพานอะ
เพลง
สะพานอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นมีเลย
มีแต่
มันยังไม่ถึงนี่
ใช่
ตรงทางเอี้ยวทางโค้งอ่ะ
มันมีโอ่ง
นั่นน่ะข้างหน้ามีหนึ่งโอ่งอ่ะ ถนนเล็กจังอ่ะ
รอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปขูด
ดูดิ
ไม่มีรถตุไม่มีรถสวน
ต้น
ยังกับถนนมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
ไม่ถ้าอย่าไปขูด
เขาให้เดินหรือเปล่าตุ๊ก
ใหญ่อยู่
ใหญ่เหรอ
ถ้าถ้าขูดต้นไม้มึงถอยกลับเลยนะ ว่าง
เนี่ยถึงละสีดำๆเนี่ยเพลงอะไร
หนักกว่าแม่
ถึงแล้วเนี่ย
แล้วมันกลับรถยังไงนะคะ
มันออกตรงนู้นได้รอบแล้วก็มาแต่ไม่เจอสะพาน
อ๋อ นี่ไงนี่ไงข้างหน้ามีเป็น
อ๋อนี่ไงสะพาน
ปลา ขอโทษนะคะทุกคน ข้างหน้าจะมีปลาตีนรอต้อนรับอยู่
จอดตรงนี้แล้วก็เดินข้ามสะพานนู้น
แล้วก็มีตากับยายนั่งรออยู่ที่ศาลาวินากวะ ดูดิ
นู่นไงสะพาน
อ๋อนั่นไง
ไป
เธอ เธอเห็นปลาตีนไหมคะเดี๋ยวฉันจะพาลงไปดู
ฝรั่งฝรั่ง
คน ตรงนี้จะเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ จะมีน้องปูกับน้องปลาตรีนนะคะ อันนี้คือปลาตรีน ขออนุญาตพูดไม่เพราะนะคะ แต่น้องมีตรีนจริงๆ น่ารัก เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงสะพานนะคะ พาไปดูจ้ะ
วางไว้ก่อนแล้วกัน
เป็น
จะปลิวไหมอ่ะ
สะพานสำรวจธรรมชาติ
มันมีถังขยะไหมข้างใน
บรรยากาศ เราจะดูปลาทรีนของจริงจะมีไหมนะ อันนี้คือโกงกางเล็ก และนี่คือโกงกางใบใหญ่ๆ เธอ ฉันจะพาเธอไปเดินสะพานแขวน อุ้ย เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สะพานสั่น แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดินมาเลยจ้า สะพานสั่นงึบงับ
ถ้าตกลงไปได้หนูจมน้ำตายเลย
<laughs> เออทำไมสะพานมันสั่นแบบนั้น ถึงโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ
แม่หนูอยากเล่น
อ้าว
ว่าเขาเมาลงสะพาน
เต้นหมดไม่สนสะพานใคร
ปิดโทรศัพท์ตัวเอง
เต้นหมดไม่สนสะพานใคร
หิวเหลือเกิน
<laughs> พอเถอะถ่ายวิดีโอพี่ให้หน่อย
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายเขาเหรอ
สองสามเอาแนวขวางด้วย หนึ่งสองสาม เอามุมนี้ด้วยเธอ เธอทำหล่นไว้ สวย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 ๆมีนกบินด้วย เข้าฉาก
เย็นจังเลย
สวย เจียวจ้าวเวอร์ นางแบบท่านหนึ่ง
ยิ้ม เอามือออกเลยยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม อุ้ยน่ารักมาก
มามาตรงกลางสะพาน กรีดกลัว เดินชนรังมดแดง เธอ คือแบบ <laughs> เดินชนไปเต็มๆ แล้วที่พื้นคือมันก็คือกัดอะแหละ นี่อีมดชั่ว
ถ่ายไม่ทันนะอยากถ่ายอ่ะ
แก เธอ มึง ฉันให้ดูปลาตีน เธอเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่ เห็นไหม เนี่ย น้องปลาตีน หน้าตา เออ หน้าตามันกวนตีนจริงว่ะ <laughs> สมแล้วที่มันชื่อปลาตีน <laughs> หน้าตามันดูกวนตีนดีว่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะ
ป่าตรงกลาง
บ๊ายบาย ป่ากงกลาง มีโชว์ปลาตีนหนึ่งกลุ่ม
เอา ก่อนมาก
อ่ะถอยถ้าเกิดมีรถเข้ามา แล้วเราจะถอยยังไง
ไม่มีใครเอาเข้ามาหรอกนอกจากเรา เพราะมันเป็นเส้นทางเท้าศึกษาธรรมชาติ
อ้าว แล้วเอารถเข้ามาเสย
เอาก็แน่นอนแหละเพราะรอบแล้วมาแล้วอ่ะ
ได้ ได้ เขาเดินมากัน
ปกติเขาเดินมากันนะคะทุกคน
เขาให้จักรยานกับเดิน
เขาไม่มีจักรยานสักคัน
เดินไม่ไหวแม่เป็นลม
เนี่ยถนนถนนดูแบบขาดขาด คนอย่างเราอ่ะไม่เดินหรอก
เดินไม่ไหวเป็นลม
ก็รถมันมาได้ ใหญ่เลย โอ้ถ้าเขาเดินกันรอบป่านี่ครึ่งวันเขาจะเดินครบไหม
เขาไอ้นี่ไง trekking ไง
เคยเห็นพวกนั้น ครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ สุดยอดจัง
โอ้มันลึกตรงนี้เลยอยากถอย
ทางนี้อ้อมกว่าทางนู้นเยอะ
ป้าติ๊กไม่คาดบิว
ออมเยอะมาก แม่ไม่คาดหรอก
ป้าติ๊กไม่
ป้าติ๊กเสียบ โอ้ย เล็กมาก
แล้วรถสวนก็หลบไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้อยู่แล้ว
วันเวตรงนี้
บอกแล้วนี่ทานว่า
ได้แล้ว กั้นหายใจฮึบหนึ่ง ถึงแล้ว
นี่นกกระยางหาปลากิน
เย่
นี่นะ
ที่เรามองว่ามาที่
นี่ไงทางที่เราจะไปกิน
แม่มันกินปลาที่กินได้
ปลาบินเหรอ
มีด้วย
มีแต่ปลาเดินนะ
ไปประจวบประจาบกันจ้า
อ้าวไปต่อ
ไปหากล้วยแขกกินกันนะคะ